โอ้คุณแอด
หืมอะไรครับพี่
เห็นนะเติมน้ำปลาซะเยอะเชียว
ทำไมฮะ อุ้ย ก็เติมหมดเลยครับทุกอย่างเลยพริกน้ำตาลน้ำปลาถั่วอะไรเงี้ยก็เติมปกติความเคยชินเราก็เติมอย่างนี้
ในเนี้ยมันมีทั้งกุ้งแห้งมีน้ำปลา
ฮะ
มีเกลือ มีซีอิ๊วอยู่แล้วอะนะ
อุ้ย คือมันเค็มอยู่แล้วอุ้ยแล้วอุ้ย
ใช่ มันเค็มอยู่แล้ว
แล้วมีไชโป๊ด้วย
ยังไม่ทันชิมเลยเติมซะแล้ว
จริงฮะ เสี่ยงความเค็มแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็อาจจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมาได้
อ๋ออุ้ยอุ้ย
นะคะ ไตก็ทำงานหนักขึ้นเนาะหรือว่าบางทีนะ
โอ้โอ้ โอ้
ความดันสูงมากๆเนี่ยในผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ก็อาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยตีบ
โอ้โห
ตัน แล้วก็แตกได้ง่ายนะคะ
ยยยยยอมแล้วฮะ
อะยอมไหม
ต่อไปจะไม่เติมอะไรอย่างนี้แล้วครับครับวันนี้พี่ป้อมเปิดมาก็ใส่ผมซะเละเลยฮะแค่เราตักเครื่องปรุงอะไรเติมเข้าไปด้วยความเคยชินนี้ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงอาหารที่รับประทานไปแล้วถ้าเกิดมันเค็มมากๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็น
<chuckles> ค่ะ เป็นยาพิษเลยนะ
ยาพิษเลยนะ
ใช่แทนที่เราจะใช้อาหารเป็นยานะคะ
โอ้ งั้นวันนี้ครับทำอาหารให้เป็นยาอย่างไรที่จะดูแลอาการความดันโลหิตสูงของท่านที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เอ๊ะแต่ก็สงสัยแค่ไหนถึงเรียกว่าสูงครับความดันโลหิตแค่ไหนถึงเรียกว่าสูงพี่ป้อม
ถ้าองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าถ้า ความดันโลหิตสูงเนี่ยคือมากกว่า
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ก็คือตัวบนมากกว่า
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
หรือตัวล่างมากกว่า เก้าสิบ
คนปกติโดยทั่วไปจะประมาณ
นะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ
ใช
อันนี้ถือว่าปกติบางคนอาจจะต่ำกว่านั้นบ้างสูงกว่านั้นนิดหน่อยไม่เป็นไรก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้
่ ใช่ อันนี้ต้องระวัง ต้องระวังนะคะ
ครับ แล้วไงครับฝั่งนู้นพี่เอาทั้งมีทั้งขนมเค้กทั้งไข่เค็มผักกาดดองอะไรนี่มานี่มีคุกกี้มีอะไรด้วยคืออะไรฮะ
ค่ะ ก็เอามาให้คุณแอดและท่านผู้ชมลองดูนะคะว่า
ครับ
เอ๊ะ อะไรเอ่ยที่
อืม
เป็นมีโซเดียมสูง อันไหนลองดูซิ
โซเดียม
ลองดูซิ
คำว่าโซเดียมนี่หมายถึงโซเดียมคลอไรด์เป็นเกลืออะไรเงี้ยไหมฮะ
ใช่ ค่ะ เป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์นะคะ
อ๋อก็ต้องเค็มๆสิครับพี่นี่ปลาเค็มเหรอฮะไข่เค็มโพสเนี่ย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 สองอย่างเนี่ย
ปลาเค็มเค็ม เค็มแน่นอนใช่ไหม
นี่นี่นี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าจะเค็มต้องเค็มที่เครื่องปรุงอืมผมว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองอย่างเนี่ยฮะปลาเค็มไข่เค็มเนี่ย
นะ <chuckles> สองอันนี้ถูกต้องนะคะ
ฮะ
ส่วนในเรื่องของเบเกอรี่ก็จะมีพวกผงฟู
ครับ อ๋อ
นะคะ พวกนี้ก็เค็มๆเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะแล้วแล้วเนี่ย
นะคะอ่าแล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ
เกลือด้วยใช่ไหมฮะแต่พวก่เนี่ยฮะสามแก้วนี่เครื่องดื่มอะไรเนี่ยฮะ
ใช เครื่องดื่มนะคะ
นี่
กาแฟ
กาแฟชาอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วนี่อะไรฮะ
ชาค่ะ น้ำอัดลม
น้ำอัดลม
ค่ะ
พวกนี้ไม่น่าเค็มนะครับ
พวกนี้เขาจะมีโซเดียมเล็กน้อยนะคะมีโซเดียมอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ถ้าบางคนทานเยอะมากๆก็ทำให้ความดันขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อืม จากอะไรฮะ
นะคะ จากตัวโซเดียมด้วยบวกกับตัวคาเฟอีน
ถ้าพูดถึงความดันโลหิตสูงเนี่ยคือเส้นเลือดของคนเราปกติถ้าเลือดไหลได้โอ้โหสม่ำเสมอปกติมันก็ความดันปกติใช่ไหมถ้ามันเกิดตีบขึ้นมามีไขมันไปพอกอะไรมากหัวใจต้องพยายามสูบฉีดแรงขึ้นไปใช่ไหมฮะค่วามดันก็สูงขึ้นแต่ความเค็มมันก็มีผลด้วยแหละฮะที่ทำให้มันสูงด้วย
ค่ะ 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 อืม ใช ใช่ ความเค็ม ใช่ค่ะ ความเค็มเนี่ยก็จะมีผลในการทำให้ เอ่อ เจ้าตัวความดันเนี่ยมันดันทุรังสูงมากขึ้นนะคะ
เออ ฮะ
ก็คือมันจะดึงน้ำด้วยคุณสมบัติของเกลือเนี่ยมันจะดึงน้ำเข้ามาในตัวนะคะ
ครับ ฮะ
ทำให้ เอ่อ ปริมาณน้ำเนี่ยในเลือดเนี่ยมันเยอะมากขึ้น หัวใจก็จะต้องบีบตัวมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
ในการที่จะ อ่า ให้เลือดมันสูบฉีดไปทั่วร่างกาย
ครับ
อ่า ตรงนี้ค่ะ จึง
อ๋อก็เลยมีผล
จึง อ๋อ มันก็จะยิ่งทำให้ความดันในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นมา
อืม ครับ
สังเกตง่ายๆเลยเวลาคนไข้เดินเข้ามาหาพี่ป้อมเนี่ยนะ
ครับ
พี่ป้อมก็จะต้องขอกดหน้าแข้งก่อนเลย
กดหน้าแข้งทำไมครับพี่
ใช่ กดหน้าแข้งเพื่อที่จะดูว่าคุณเค็มหรือเปล่า
จากการกดหน้าแข้งนี่เหรอฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ระหว่างนี้ผมพับขากางเกงเลยนะครับ
จะลองดูไหมคะ
ต้องลองเลยครับพี่กดหน้าแข้งตรงไหนฮะ
<chuckles> กดหน้าแข้งตรงบริเวณกระดูกค่ะ ตรงกลางของกระดูกกระดูกหน้าแข้งเลยค่ะ
กระกระดูกหน้าแข้งเลยเหรอฮะ โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ
นะคะ ขอลองอนุญาตนะคะ
ฮะ ฮะ
กดลงไปปุ๊บนะคะ อย่างนี้คือไม่บุ๋ม แสดงว่าคุณเป็นคนไม่เค็มค่ะฟันธงว่าคุณเป็นคนไม่เค็มนะคะ
โอ้โห รอดไป เอ๊ะ จะบุ๋มได้เหรอฮะในเมื่อเนื้อตรงนั้นมีน้อยมาก
โห ก็คือถ้าคนที่ทานเค็มเข้าไปมากๆเนี่ยนะคะกดไปจะบุ๋มเลย
เป็นไงฮะ อ๋อ
บุ๋มเห็นชัดเจนเลยนะคะจะบุ๋มมากบุ๋มน้อยก็ขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนเค็มมากเค็มน้อย
ฮะ เอาละครับทีนี้ถ้าเราอยากจะป้องกันหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นอยู่ก็ตามอาหารที่ควรเลือกรับประทานสำหรับคนที่ความดันโลหิตสูงหรือ
ค่ะ
ไม่อยากจะให้ความดันโลหิตสูงควรจะเป็นอะไรฮะอาหารประเภทไหนครับ
อาหารประเภทไหนดีใช่ไหม
ครับ
ก็คือในทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะแนะนำอาหารชื่อว่าอาหาร แดช นะคะ
หืม
DASH เนี่ยมันก็จะย่อมาจาก Dietary Approach to Stop Hypertension ซึ่งตรงนี้ก็คือการใช้อาหารเพื่อที่จะไปหยุดความดัน นั่นคือการใช้อาหารเป็นยานั่นเองจะได้ไม่ต้องไปพึ่งยาความดันมาก
อืม ครับ นี่อันนี้ อันนี้สำคัญมากแล้วอาหารประเภทไหนเป็น
ค่ะ
แดช ครับพี่มันคืออะไรบ้าง
อ่า อาหาร DASH นั้นได้แก่อาหารที่เราเอ่อเพิ่มผักผลไม้นะคะ
ครับ
ผักที่มีสีหลากหลายนะคะ ผักห้าสี
อืม ฮะ
กินผักห้าสีห้าส่วนอะไรอย่างเงี้ย
ห้าสีเขียวเหลืองแดงส้ม
อ่าม่วงเพราะว่าแต่ละสีเนี่ยเขาก็จะมีตัวโพแทสเซียมด้วยตัวโพแทสเซียมเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่จะช่วยลด
อะไรฮะ โพแทสเซียม
โซเดียม พอลดโซเดียมได้ก็จะลดความดันด้วย
อ๋อ
นะคะ มีงานการศึกษามากมายที่บอกว่าการทานอาหารผักผลไม้เยอะๆ
ครับ อืม
แล้วก็มีโพแทสเซียมสูงเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยลดความดันได้นะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับทั้งคุณแอดแล้วก็ท่านผู้ชมทราบด้วย
อ๋อ ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็คือต้องลดไขมันด้วย
ลดไขมัน
นะคะลดไขมันนะคะ ในเมนูอาหารนั้นต้องลดไขมันอิ่มตัว ลดคอเลสเตอรอลนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ทาน good fat แทน
อ๋อมันมันมีผลด้วยเหรอครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผลใช่ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารหลักก็เน้นเป็นพวกธัญพืช
นะฮะ
เป็นข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
Good Fat อยู่ในอะไรบ้างครับ
Good fat เนี่ยก็คือน้ำมันที่ดีนะคะเราเลือกน้ำมันที่ถูกต้องนะคะ
ไขมันดีเนี่ยฮะ น้ำมันที่ดี ครับ
น้ำมันไหนใช้ผัด น้ำมันไหนใช้ทอด
อ๋อ
หรือว่า ในถั่ว
ครับ
ในถั่วนัทนะคะ หรือถั่วเปลือกแข็ง
อืม
ถั่วลิสงบ้านเราหรืออัลมอนด์พี่ป้อมชอบนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ได้เลย อ๋อถูกนะครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่เราจะแนะนำว่าถ้าคนมีปัญหาความดันโลหิตสูงเนี่ยควรจะเป็นอาหารอะไรดีวันนี้พี่เตรียมมาก็มีผักหลายสีนะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะทำซุปฟักทองค่ะ
ซุปฟักทอง
เมนูแบบฟังดูแล้วง่ายๆนะธรรมดาธรรมดานะคะแต่เมนูนี้เนี่ยอุดมไปด้วยอาหารที่
ก็ธรรมดานี่ครับอืม ฮะ
ลดความดันแน่นอน
อ่าวันนี้ครับซุปฟักทอง
นะคะ
เริ่มต้นกันเลยดีกว่าเปิดไฟ เปิดไฟจากนั้นก็ต้องน้ำมันสิฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ใช้น้ำมันอะไรครับ
วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะนะคะ
อ๋อใส่เท่าไหร่ครับพี่
ใส่เอาสักสองช้อนชาพอเนาะ
สองช้อนชา
อ่า
เริ่มร้อนแล้วใส่อะไรต่อครับ
ใส่หอมใหญ่สับ
หอมใหญ่สับ
ใส่ไปเลยค่ะ
นี่ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ
ใส่หมดเลยชอบค่ะเขาจะหอมมาก
สัดส่วนนี่คือเราเราคำนวณไว้เรียบร้อย
ค่ะ ลองเติมน้ำซุปนิดหนึ่งนะคะ
น้ำซุปนะฮะน้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปอะไรฮะที่เราเตรียมมา
น้ำซุปอะไรก็ได้ค่ะ เป็นน้ำซุปโครงกระดูกไก่
ฮะ
อะไรก็ได้นะคะใส่ใส่ไปอีกได้ค่ะ
นิดหนึ่ง
ใส่ไปอีกได้
พอให้พอให้กระเด็นพอให้หลบนะฮะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อะไรต่อฮะ
อ่ะ เริ่ม เริ่ม เริ่มหอมแล้วนะคะ
นี่เราเนื้อไก่ไหมฮะ
เอาเนื้อไก่ใส่เลยค่ะ
เนื้อไก่นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
พี่ครับ
ขึ้นนะคะ
พี่ไม่ได้ทำไก่ผัดผักนี่ฮะทำไมพี่จะทำซุปไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมพี่เริ่มจากการผัดล่ะครับ
คือ ผัดเนี่ยมันจะช่วยให้หอมแล้วก็มีรสชาติมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าบางคนถ้าไขมันคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเราก็อาจจะลดการผัดก็ได้ก็เอาทุกอย่างต้มแล้วก็เอาไปปั่นเลย
ครับ อืม ฮะ อ๋อฮะ
นะคะก็ได้เช่นกันแต่วันนี้
แต่นี่เราใช้การผัด
ใช่ค่ะ เราก็อยากจะให้ เอ่อ มีรสชาติสักเล็กน้อยนะคะ
ครับ อ้าวได้แล้วฮะได้แล้วครับ
ค่ะแล้วก็เพิ่มความหอมอ่ะใส่ผักทั้ง ทั้งหมดเลยค่ะใส่น้ำซุป
ผักทั้งหมดนี่คือฟักทอง
ฟักทองค่ะ ซึ่งอุดมไปด้วยโพแทสเซียมนะคะ
นะ นี่คือ
มันฝรั่งค่ะพวกนี้เราต้มหมดแล้วนะคะแล้วก็แครอทค่ะ
มันฝรั่งนะฮะ ครับ
ใส่ลงไปเลยโอ้ยหอมมากเลยนะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็ปรุงรสเลยนะคะใส่
ใส่ทั้งหมดเลย ใช่ฮะ อะไรต่อครับพี่ ครับ ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายก้านนะเลือกที่ก้านมาทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ เอาที่ก้านเขาค่ะ ใส่หมดเลยหรือถ้าใครชอบนะ
โอ้เพราะว่า
ใส่มากกว่านี้ได้เลย
ฮะ
เพราะว่าตัวขึ้นช่ายเนี่ยก็ช่วยลดความดันได้ด้วย
ถูกต้องครับอันนี้ได้ผลมาก
นะคะ ได้ผลมากเลย สีก็สวยงามใส่เกลือปรุงรสได้เลยนิดเดียว
ใคร ใครทนกลิ่นไหวก็เอาขึ้นช่ายมาเคี้ยวเล่นได้เลยลดความดันเกลือนี่ครับพี่เราควรใส่แค่ไหนฮะ
<laughs> ใส่นิดเดียว นิดเดียวนะคะใช่
นิดเดียวนะหนึ่งหยิบเบาๆแล้วจริงๆต่อหนึ่งวันเราเรารับประทานเกลือได้มากแค่ไหนฮะ
หนึ่งหยิบเบาๆนะคะ และเดี๋ยว หนึ่งวันเนี่ย ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปนะคะก็สามารถทานได้ประมาณ
ครับ
หนึ่ง ไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะท่านผู้ชมเราจะให้ลดลงครึ่งหนึ่ง
ครับเป็นไงฮะ เหลือครึ่งช้อนชาเองเหรอฮะ
ใช่ อันนี้เริ่มสุกพอดีนะคะ
อ่า ใช่มันก็ลดไฟลงนะฮะนี่จริงๆแบบนี้เนี่ยไปคลุกข้าวก็อร่อยแล้วนะครับพี่
ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยเนาะ
<laughs> ฮะ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นกัน
ปั่นเลยเหรอฮะ
ค่ะเอาไปปั่นในเครื่องปั่นเนี่ยค่ะ
ปั่นในเครื่องปั่นนี่เหรอครับ
เอานมเนาะ
ฮะ
เราก็ใส่นมพร่องมันเนยไปเลย ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เอ่อ มีไขมันสูงหรือไม่สูงนะคะ
ครับ
เอาไว้ตรงนี้
อันนี้สำหรับผู้ที่มีอาการความดันโลหิตสูงเราใช้นมนมสดพร่องมันเนยแต่ถ้าเกิดบุคคลทั่วไปล่ะครับอ่าเราอยากจะได้ซุปฟักทองอะไรแต่ว่าถ้าไม่อยากใช้นมเนี่ยปกติเขาใช้อะไรฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยสูตรปกติแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เป็นพวกครีม
ครับ อ๋อ
นะคะ หรือว่าเนยนะคะ
ฮะ
บางทีอาจจะเป็นเนยเค็มด้วยซึ่งอันนี้ก็จะยิ่งเพิ่มเค็มด้วย
ครับ
แล้วก็มันด้วยไขมันอิ่มตัวเขาก็จะเยอะนะคะ
อืมฮะ ครับ ปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้ จริงๆพูดถึงสูตรอย่างวันนี้ที่พี่ป้อมแนะนำเนี่ยก็สามารถจะปรับเพิ่มอะไรได้ตามความชอบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ตามความชอบเช่นอย่างคุณแอดชอบขึ้นช่ายใช่ไหม
ครับ ขึ้นช่ายด้วยหรือว่าจะหอมใหญ่เออคือสูตรอันนี้ก็แนะนำสำหรับผู้ที่อยากไปลองทำดู
ขึ้นช่ายเราใส่ไปเลยใช่ค่ะ ใช
แล้วก็เพิ่มลดอะไรมีปัญหาอาการอะไรอยู่ในร่างกายก็เพิ่มเติมได้ลดได้
่ อ่า ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
อ้าว เราก็ได้
อ่า
ซุปที่ปั่น
เราก็เอาไป
โอ้ ย
ต้ม อ่า อุ่นให้พอร้อนนิดนึงนะคะ
จริงจะว่าไปนี่ก็ร้อนอยู่นะ อ่า
แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ
ไฟอ่อนๆนะ
อ่า ถ้าทำเองที่บ้านภาชนะเราสะอาดดีนะคะ เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมา มา อ่า ต้มอีกทีหนึ่งก็ได้
อืม การ การต้มนี่คือเพื่ออะไรฮะ
นะคะ ก็คือให้อุ่นให้เขาร้อนนะคะเท่านั้นเองนะคะ
อุ่นให้ร้อน ฮะ
แล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะ
ระหว่างนี้ชิมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ชิมเลย ชอบหอมใหญ่เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อร่อยเลยหวานด้วยอืม
มันจะมันนะมันจะมัน
หวานมัน
เพราะว่ามันจะมันเนี่ย มันจากตัวฟักทองด้วย
ฮะ
ถ้าเราเลือกฟักทองที่เขาแก่ๆหน่อยอะค่ะฟักทองแก่ๆมันจะมีความมัน
ครับ
แล้วก็มีความหวานด้วยนะคะ
อืม ฮะ อ่ะ
นอกจากฟักทองจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียมที่สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้แล้ว ฟักทองยังมีปริมาณไฟเบอร์สูง มีไขมันต่ำ และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจำพวกแคโรทีนอยด์ที่จะช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วย
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วผม
อ่า ปรุงรสไหม
ตักเลยนะครับ โอ้ย ตักไปหอมไป
สีใช้ได้นะ
อู้สีสวยด้วย
สีสวยนะคะ
ฮะ เอ่อ ที่เราคำนวณมาสัดส่วนที่ทำในวันนี้ฮะ เหมาะกับหนึ่งท่านพอดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ หนึ่งท่านพอดีเลย ก็เหมือนกับ อ่า มื้อเช้ามื้อหนึ่งได้เลย
ครับอ๋อ
นะคะ
ดีเลย
เพราะว่าเราใส่เนื้อไก่ เรามีโปรตีน เรามีคาร์โบไฮเดรตไขมัน
ฮะ อืม
นะคะ ไฟเบอร์ ใยอาหารครบแหละ
ครับ
นะคะ
ครบ ครบเลยในหนึ่งเมนูนะฮะ
ครบ
อ่า
ค่ะ ใช่
เรียบร้อย แหมอยากจะกวาดให้หมดเลย
เสียดายใช่ไหมคะ
<laughs> เสียดาย
<chuckles> โอเค อ่าอาจจะโรยพริกไทยนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
แล้วก
อ่า
็ แต่งหน้าด้วยพาสลีย์นิดน
เราต้องมี ตกแต่งเล็กน้อย
ึง อ่า
และก็ขออีกนิดนะครับพี่
<chuckles>
เนื่องจากว่าคนจะไม่รู้ว่าเราเป็นซุปอะไร
<laughs>
ขอเติมไว้หน่อยชิ้นหนึ่ง
สวยงาม
ได้แล้วเมนูง่ายมากเลย
ค่ะ
เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่มี
สารอาหารครบถ้วนนะคะ
สารอาหารครบถ้วน แล้วก็มีโพแทสเซียม อย่างที่จำเป็นสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ได้เรียบร้อยครับ เอ๊ะ บางท่านอาจจะบอกว่า อ้าว มีแค่ซุปอย่างเดียวเหรอ นี่ได้แค่อาหารเรียกน้ำย่อยอ่ะ ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมครับวันนี้
มีค่ะ วันนี้เราก็มีเหมือนกับเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะคะ หรือว่าสามารถที่จะเป็น
ครับ
healthy snack ได้เลย
อ๋อ ก็ได้อย่าง
นะคะ ได้ด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะดัดแปลงเมนูอาหารที่เป็นผักผลไม้นะคะ
ครับ
ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้เราก็อาจจะเลือกเป็นยำก็ได้
อืม
พี่ป้อมชอบยำค่ะ <laughs> เราจะยำผักผลไม้ห้าสีค่ะ
เหรอฮะ แล้ววันนี้จะยำอะไรครับ ยำผักผลไม้ห้าสี เรียบร้อยครับมาแล้ว แล้วแถมมีกุ้งมาด้วยฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีมะเขือเทศ มีมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ปรุงรสนะฮะ
ค่ะง่าย
พร้อม ลงมือเลยไหมฮะ
ๆ ลงมือเลยค่ะ
น้ำเราก็เดือดแล้วครับ อันนี้ไว้ลวกกุ้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมลวกเลยนะ เรียบร้อยครับ ยกไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
จากนั้นอะไรต่อครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาปรุงน้ำยำเลย
ครับด้วยการใส่ทุกอย่างเลย
นะคะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
พริกที่หั่นไว้กระเทียมนะครับ
ใช่
ครับ อันนี้คือถ้าถ้าชอบก็ใส่ได้มากเลยไหมฮะ
ใส่เยอะได้เลยค่ะค่ะ
ได้เลยนะครับ อันนี้มีปัญหาทั้งพริกและกระเทียมฮะ
ใช่ แล้วก็มะนาว
มะนาวนะครับ
ค่ะ น้ำปลา
อันนี้นะครับน้ำตาล
ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะ
คำคำนวณปริมาณไว้แล้ว
นิดเดียว อ่าเราคำนวณปริมาณไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับ
ฮะ
ห้า ท่านนะคะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเรามีความดันด้วย เราก็จะต้องลดปริมาณของน้ำปลาลง
ครับ
อ่า เราก็เอาผลไม้ค่ะ ผักผลไม้ห้าสีของเราทั้งหมดเลยเอามา
ทั้งหมดเลยนะฮะ ครับ คลุกเข้าด้วยเข้าด้วยกัน
คลุกๆเข้าด้วยกัน
แค่
เราก็คลุกเบาๆมือ
อื มคลุกเอาต้องยั้งมือนิดนึง
ค่ะเน้นนิดนึง
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวผลไม้เขาจะเละหมด <laughs> ช้ำนะคะ
ฮะ ช้ำซะก่อนนะครับอื ม
สำหรับผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยเอ๊ะเราจะยำยังไงล่ะให้ความดันไม่ขึ้น
ครับ อืม นั่นน่ะสิครับ
ใช่ไหมคะ เราก็ต้องลดปริมาณ
ฮะ
อ่า ต้องลดปริมาณของ
ครับ
อ่า น้ำปลาลง หรือว่าเราอาจจะเลือกใช้น้ำปลาที่ลดโซเดียม
น้ำปลาลดโซเดียม อ๋อ เดี๋ยวนี้เขามีน้ำปลาลด่โซเดียมเหรอฮะ
ใช นะคะ ใช่ น้ำปลาลดโซเดียม
อ๋อ
แล้วก็ใช้เกลือโพแทสเซียมเนี่ยเข้ามาแทน
อ๋อฮะ
นะคะก็ได้เหมือนกัน
อืม เพราะว่าจุดประสงค์คือเราอยากจะเพิ่มโพแทสเซียมให้กับร่างกาย
เนาะ ใช่
ซึ่งอยู่ในผักห้าสี
แล้วก็ลดโซเดียมค่ะ
นะฮะ แล้วก็ลดโซเดียม
อ่าแต่งใส่จานเลยไหม
ครับ ดีฮะ อ่า สีสันมา โอ้โห ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยครับพี่ป้อม
อันนี้ ค่ะ
วางไว้ตรงนี้เลย
เราก็เอา
นี่จานเปลจริงนะฮะ
จานเปรเราก็ใส่ผักก่อนไหม
อืม ฮะ
เอาผักรองเนาะดีไหม
รองไว้ก่อนใช่ไหมเพราะจริงๆก็รับประทานด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอ่า
ฮะ
แล้วก็
เดี๋ยวแต่งก่อนนะครับ ได้แล้วฮะ จากนั้นก็ตักผลไม้หลากสี
ค่ะ อันหลากสีของเรา
ลงไป
สีสวยมาก
คือบางท่านเนี่ยจะมีปัญหาในการจะรับประทานผักผลไม้ครับ แม้จะรู้ว่ามีประโยชน์ด้วยยิ่งผักเนี่ยบางคนไม่กินผักเลยครับ
อืม
พี่ป้อมมีอะไรแนะนำบ้างฮะ จะเริ่มยังไงดี ถ้าจะรับประทานผักควรจะเริ่มจากแบบไหนยังไง
ค่ะ อันแรกเราก็คือจะต้องตั้งเป้าหมายก่อนเนาะว่าเอ่อ
ตั้งเป้าหมายก่อนฮะ
ตั้งเป้าหมายก่อนเลย คนเราทำอะไรจะต้องมีเป้าหมายนะคะ
คืออะไรครับ
ตั้งโควตาไว้ว่า เออ เราอยากจะเพิ่มสักหนึ่งกำปั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็
อืม อื มอาจจะไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮะ
เราก็อาจจะลองผักผลไม้ชนิดใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทานมาก่อนเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ
หรือเราอาจจะเริ่มจากผักที่ไม่มีรสชาติเลย
เช่นอะไรฮะ
เช่นแตงกวา
อ๋อจริงฮะ
นะคะหรือแตงกวาญี่ปุ่นก็ได้นะคะ
ครับ
หรือเป็นพวกผักสลัดที่เราใส่รองเอ่อ
อืม
ถ้วยเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
เอ่อ ผักกาดแก้วนะคะ
ฮะ
ก็ไม่มีรสชาติเนาะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องรสของผักที่ไม่ชอบมันฉุนมันขมเนี่ย
ใช่บางทีแบบโอ้ เหม็นเขียว
อื
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะช่วยได้หรือเราอาจจะใช้เป็นผักที่มีรสหวาน
ม ครับ อ๋อเช่นจำพวกอะไรฮะ
อา อย่างเช่น ฟักทองนะคะ
ครับ
หอมใหญ่ หรือว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ ข้าวโพดอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมเพราะฉะนั้นเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับ
ก็ได้ นะคะ ค่ะ
แล้วในอาหารแต่ละมื้อเนี่ยเราควรจะมีผักผลไม้สักแค่ไหนปริมาณแค่ไหนถึงจะพอดีครับ
ผักผลไม้ก็คือเราจะให้ ห้า สี ห้า ส่วนนะคะ
ห้าสีก็คือมีครบห้าสีที่พี่เคยบอกแต่ห้าส่วนนี่แป่ลว่าอะไรฮะ
ห้าสี ใช
ห้าส่วนของอะไรฮะ
ห้าส่วนก็คือถ้าเป็น เอ่อ ผลไม้นะคะผลไม้ก็มื้อหนึ่งสักกำปั้นหนึ่งนะคะกำปั้นผู้หญิง
ครับ อืมฮะ แต่มันผู้หญิงนะ
นะคะ
ย้ำ
ใช่ ย้ำว่ากำปั้นผู้หญิงนะคะ
ครับ
แล้วก็ผลไม้แล้วก็ผักนะคะ ผักก็สักฝ่ามือหนึ่งนะคะถ้าเป็นผักสุกนะคะ
อืม ฮะ
หนึ่งฝ่ามือนะแต่ถ้าเป็นผักสดผักสลัดอย่างนี้
ครับ
หนึ่งกอบนี้นะคะ เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งส่วน
พี่ครับเราลืมกุ้งไหมฮะ กุ้งไม่ต้องไปคลุกด้วยเหรอครับ
จะคลุกก็ได้นะคะ
ครับ
จะคลุกก็ได้หรือว่าจะไว้แต่งหน้าก็ได้
อ๋อ แต่ของพี่ตั้งใจจะให้ไว้แต่งหน้าใช่ไหมฮะ
นะคะ อา เอาไว้แต่งหน้าให้สวยๆนะคะ
ครับอ๋อ ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
อา ชอบใช่ไหม
อืม ดูมีความชุ่มชื่น เสร็จแล้วครับ
โรยก่อน
เรียบร้อย อ๋อ
โรยถั่ว
โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปิดท้ายนะฮะ
อ่าเม็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะโรยไปเลยค่ะ
ให้ ให้คนละกี่เม็ดครับ
<chuckles> จริงๆ เอ่อ หก เม็ดเล็กเนี่ย มันเท่ากับน้ำมันพืช
ครับ
หนึ่ง ช้อนชา
โอ้โห
อืม
ถ้างั้นเยอะไปก็ไม่ดีสิครับ
บางทีก็ใช่ เพราะว่าบางคนก็กินเป็นกระป๋องเลย <chuckles> นะคะ
ฮะ
อะ แต่งหน้าหน่อย อะ เด็ดพาสลีย์
ร่วงร่วงครับ
ค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ
เรียบร้อย
เมนูยำผักผลไม้
อือหือ
ห้า สีนะคะ
ครับ
ที่ลดโซเดียมนะคะ แล้วก็เพิ่มโพแทสเซียมในอาหารด้วยเพื่อช่วยลดความดันค่ะ
ครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับอาหารที่ควรจะมีแล้วก็ควรจะเพิ่มเติมก็คืออาหารที่มีโพแทสเซียมนะฮะ
ใช
แต่ที่ควร่ลดก็คือไอ้ที่เค็มๆโซเดียมทั้งหลายสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงหืมน่ากินมากเลยฮะ
โซเดียมใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็แอบมากินกันก่อนแล้วกันนะ
เราชิมนะ
ใช่ค่ะ เริ่มเลยนะ
ได้เมนูอร่อยๆสองอย่างนะครับวันนี้แล้วก็รู้วิธีการที่เราจะดูแลร่างกายให้ปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากความดันโลหิตสูงใครที่มีอาการนี้อยู่ก็เลือกรับประทานให้ดีนะครับขอบคุณพี่ป้อมมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วพบกับ Healthy Friday ได้ใหม่ในครั้งหน้าครับส่วนจะเป็นอาหารเมนูไหนสำหรับคนที่มีอาการอะไรอยู่ต้องติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ
การออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่เขาเอามาดูจากการฝึกของทหาร แล้วก็เอามาใช้กับคนทั่วไปนะครับ
อือหือ
คนทั่วไปที่ออกกำลังกาย
สามสอง
ยางสามสอง
สาม
สามสาม
สามแปด
สามแปดเอาเร็ว
เก้า
เร็วเร็วเร็วตกเลขเหมือนกัน
ยี่สิบ ห้าห้าเอานับไปครับ
พูดไม่ออกเหนื่อยมากเหงื่อมันจะออกทุกทีออกตรงข้างศีรษะอะไรเหมือนจะออกตาด้วยครับ
ออกตา